ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชราประทาดขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจงกับคุณผู้ชมค่ะ คือเก่าคือเดิมนะคะ พี่น้องค่ะเริ่มจากห้องสามค่ะห้องเหงาสาวโสดคือเก่าแหละพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ บริเวณภายในบ้านพักมิดซีรีค่ะพี่น้องเอ้ยกักตัวเบิ่งเนี่ยบ่มีผู้ใดเพ่นผ่านเลย ไม่มีสักคนเลยค่ะ เงียบคักปานนี้พี่น้องมิดเลย เข้าห้องไผห้องมันมิดซีรี พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ก็สิบ่ย่างไปไกลดอกค่ะ ก็สิถ่ายเฉพาะหม้องถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะ อือ ผู้ใดก็อยู่ห้องไผห้องมัน อืม เบิ่งแหน่ เงียบมิดซีรี นั่น มิดซีรีพี่น้องบ่มีหยังเลย บ่มีคนเลยบ่มีคนพูนผ่านเลย ปกติกระเทยสิแซวแซวแซวกันอยู่ เห็นบ่ ไปทางใดก็มิดซีรีอยู่ รถก็จอดเติ่งเคิ่งอยู่นั่น สาวจงอางก็สิบ่เลาะไปไกลเด้อค่ะถ่ายแต่นำหมู่นี้ให้เบิ่งเห็นบ่ มิดซีรีอยู่ ปกติกระเทยสิไล่กันแซวแซวหยอกกันกินจับกลุ่มกินข้าวอันนี้ อยู่ห้องไผอยู่ห้องมันค่ะ นะคะสาวจงอางมาถ่ายให้เบิ่งเห็นบ่ มิดซีรีพุ่น มิดคักมิดแน่ นั่น มิดซีรีเลย บ่มีเลยบ่มีจักคนเลย มิดเลยบาดนี้ เป็นไงแม่ ฮะ อ้า ดีใจด้วยหายเร็วๆ โอ้ยคุณหมอมาส่งแล้วว่าหนึ่งหันนี่ปิดประตูรถคึกรถ
หมอใหญ่โทรโทรว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา
เป็นไข้หวัดธรรมดาว่าสันว่าโอ้ยคุณพี่พาวนางเอกพาวนภาพรกลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านแล้วเป็นไข้หวัดธรรมดา แต่ว่ากกอดกันบ้านใดๆคือเก่าดีใจ
ไม่ได้กอดไม่ได้ดีใจที่สุดเลย
เออดีใจดีใจ เป็นไข้หวัดธรรมดาไม่เป็นอะไรปลอดภัยผลตรวจออกมาแล้วค่ะว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาคุณหมอเอามาส่งแล้วเห็นบ่กองเสื้อผ้าเราได้ยินเสียงปิดประตูคือรถคือเกิด
บอกว่าให้กลับบ้านได้ใช้ชีวิตปกติไม่ต้องกักตัวแล้ว
กลับบ้านได้ว่าซั่นใช้ชีวิตปกติไม่ต้องกักตัวว่าซั่นว่า
อืม
กสิกักคือเก่าหั่นล่ะเนาะอืม
ฮัลโหลพี่
เป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ
ไข้หวัดธรรมดา
เออปลอดภัยแล้วนางเอกพาวนภาพรพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจดีใจดีใจเห็นบ่มีกำลังใจขึ้นมาแล้วสวงขึ้นมาแล้วนะ
ผู้ใดเนาะฟ้าใสเนี่ยเนาะ
ฟ้าใสอืมมันอยู่ห้องคุณบ่ได้จ่ายเงินบ่ค่ะ
บ่ครับโทรไปเพิ่นบ่รับเลยครับ
มันมาทันตื่นบ่
เจ้าเราเพิ่นตัดสายอยู่นี่
ว่าหมอหมอหมอ
เมื่อนั้นเป็นข้าวรับ
เป็นไข้หวัดธรรมดาพี่น้องเอ้ยดีใจดีใจดีใจ
ตรวจเบิ่ง หมอว่า หมอหนูน่ะโทรมาบอกข้าวเก้าโมงแล้วก็ให้รถเขามาส่งข้าว
เออรถพยาบาลมาส่งแล้ววังหนึ่งหันนี่คุณหมอมาส่งแล้วคุณพยาบาลมาส่งแล้ว
ไม่หมอบอกว่าให้ไปใช้ชีวิตปกติเลยไม่ต้องมากักตัวกักตัวเลย
เป็นไข้หวัดธรรมดาว่าซั่นว่า ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ
แม่นอ๋อแม่นแต่ว่าพาบ่เข้าบ้านหาเพิ่นเลยพาสิพา
เออปลอดภัยแล้วค่ะนางเอกพาวนภาพรค่ะ
ดีใจ
ปลอดภัยแล้วค่ะ อีเจยปลอดภัยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ตุยแล้ว คุณหมอมาส่งแล้วคุณหมอว่าปลอดภัยแล้วค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ
ขับรถดีๆนะ จ้ะขับรถดีๆเด้อ
โอ้ยดีใจดีใจดีใจเห็นบ่ชื่นใจขึ้นมาแล้วส่วงขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้ยดีใจ
เออ
จ้ะจ้ะ
เห็นเพิ่นปลอดภัยก็ดีใจส่วงขึ้นมาแล้วมีกำลังใจใจชื้นขึ้นมาแล้ว ใจชื้นขึ้นมาแล้ว มื้อสิถ่ายรูปกัน สิถ่ายรูปนางเอกพาวกันเอาหลั่นล้าได้ค่ะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยปลอดภัยแล้ว <laughs> มาฮอดบ้านพักแล้ว
ดีใจมากเลย
ดีใจคือกัน ปลอดภัยแล้วพี่น้องโอ้ย
รถมาส่งแล้วค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้อยู่หน้าบ้าน
สิไปไสครับบัดนี้
รอขึ้นรถ
เขาห่มเขาห่มอย่าตากแดด นี่เห็นบ่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยค่ะเพิ่นก็ส่งของกินของใช้มาให้ลูกๆนะคะแล้วก็ส่งข้าว ข้าว ข้าวสารข้าวหยังมาให้ลูกๆเพิ่นย้านลูกๆบ่มีกินเพิ่นก็เอาวางไว้ข้างหน้าบ้านนี่ล่ะ
นี่ของเจ้ายักอันบ่
ยังค่ะแสดงว่าของ
ปลอดภัยแล้วค่ะ
ขึ้นเมื่อคืนเผากับไข่ขึ้นได้พี่น้อง
อือ
ไข่เซ็ตโตเบิดขึ้น
ปลอดภัยแล้วเป็นไข้หวัดธรรมดาว่าซั่นโอ้ยสาธุให้เป็นไข้หวัดธรรมดาซุคนล่ะเนาะ
แมนสาธุสน
เออ สาธุสาธุผู้ที่ไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลสนามก็ ทักไปถามแล้วว่า ดีขึ้นครึ่งนึงแล้วเดะ
จ้ะ
เหลืออีกบ่กี่คนแหมที่ยังไออยู่เท่านั้นนอกนั้นปกติหมดแล้วบ่มีไข้บ่มีหยังแล้ว
จ้ะ
เซาไอเซาอั่นเป็นหวัดเป็นไอแล้ว เออ จั่งอั่นน้องอั่น น้องแป้งนี่ก็เซาไอแล้วน้องโซดาก็เซาไอแล้วเซาไข้แล้วนะคะ น้องต่างๆก็ปลอดภัยแล้วนะคะจะมีมีอยู่สองคนที่ได้บูที่ยังไออยู่นะคะ โอ้ย ดีใจนำนางเอกพาวโอ้ยดีใจดีใจชื่นใจ
โทรศัพท์ตึงตั้งตึงตั้งด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี โอ้ยแบบให้กำลังใจอย่างหนาแน่นก็คือเฮาก็ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ยแบบดีใจแฮง
ค่ะ แม่น หั้นล่ะค่ะเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
แล้วที่นี่ก็แบบ แม่
อา
เอ๊ะไข้หวัดธรรมดา
ปลอดภัยแล้วคุณหมอมาส่งแล้ว
จ้ากลับบ้านค่ะหมอไม่ให้กักตัวแล้ว จ้า
แม่เห็นเบิ้งกีฬาไล่สดทั้งคุณนันตากับจะออกน้ำเป็นที่ปอกกี่ยางเปียวของปกติให้
แม่นเพราะว่าบอกกันว่ามาเอาของกินอยู่ในห้อง
แม่ไผเหลืออีกประมาณเก้ามื้อจ้า
เพราะว่าของกินอยู่ในห้อง
จะคนมาเอาดอกค่ะเอาว่างไว้นี่เลย ไม่เป็นไรค่ะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเขาก็มาดู
พอมันเป็นจุดรับของอยู่แล้วค่ะช่วงโควิดเข้าใจอยู่ค่ะ ค่ะเขาท่านได้ตื่นเขาจะตื่นประมาณเที่ยงหรือบ่ายว่าเป็นหยัง คือถ้าเคอรี่กับแฟดอะไรมาส่งเขาจะไว้ตรงนี้เลยเอาเอาสู่สู่
ปลอดภัยแล้วค่ะพี่น้องปลอดภัยแล้ว
แม่จะไปเด้อคุณน่ะ
ไปแล้วบัดนี้นางเอกพาเพิ่นก็สิกลับบ้านเพิ่นแล้ว
ไปที่จะได้ไปน้ำกัน
อืม
เป็นไข่ธรรมดา
ไปไป
โอเคค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับบ้านเลยโอ้ยดีใจหลายดีใจหลาย
ต้องกักตัวแล้วนะ
ดีใจหลายดีใจหลายเพิ่นไปแล้วโอ้ยพี่น้อง
จ้าแม่
ดูแลสุขภาพเด้อส่งข่าวเนี่ย
ห้ามห้ามไปนะห้ามไปนะโรงพยาบาลน่ะ
จ้า บ่ไปดอกไปก็สิไปบ้านพุ่นละ ไปก็สิไปบ้านคือกันพุ่นละ ฮอดฮอดบ้านแล้วตอนทักบอกในเด้อยาย จ้าจ้าเดินทางปลอดภัยจ้า เฮ้ยนางเอกพาเราปลอดภัยแล้ว
ฉันก็น้อยใจแท้
อะไรก็แม่ เห็นบ่พี่น้องแปลนเอิดเติดอยู่กักห้องไผมันบ่มีผู้ใดเพ่นพ่านเลยปกติแล้วจ้ะกระเทยนี่จะออกมาเพ่นพ่านอันนี้ปิดปก บ่มีหยังเลยค่ะนางเอกพาเราก็กลับมาแล้วเห็นบ่ปลอดภัยแล้วปลอดเชื้อแล้วพี่น้องบ้านนี้ เออโอ้ยดีใจดีใจเห็นบ่ลูกๆก็สิกักตัวต่อบ่มีไผออกมาเพ่นพ่านเลยนะคะ เวทีก็ปล่อยให้เราเงียบเหงาอยู่นี่ล่ะผู้เดียวนี่ล่ะเวทีก็ได้ เนาะ โอ้ยดีใจดีใจดีใจ เห็นบ่ค่ะบ่มีผู้ใดเลยค่ะ เปลี่ยนเป้าไปหมดเลยค่ะสาวจงอางมาถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่ค่ะ กักตัวไผมันเนาะทุกคนปฏิบัติ ตัวอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามคำแนะนำของ คุณหมออย่างเคร่งครัดค่ะบ่ออกมาชุมนุมเลย อยู่คงอยู่ขั้วก็บ่มีแปลนเอิดเติดคือกัน พี่น้อง อ้าวพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมค่ะครับพี่น้องสุขุสุขคนค่ะสาวจงอางก็สิเข้าห้องก่อน คือกันค่ะมาตายพี่น้องพ่อได้ หายคิดฮอดคิดถึงซื่อๆหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ฮักพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ จบไปด้วยมุมนี้แหละเนาะ